โอ้โห ฝนตกหนักอีกแล้วครับผมสัตหีบเรา วันนี้กลางวันฮะวันอาทิตย์ บรรยากาศสบายๆไปไหนไม่ได้ครับฝนตก ดูฮะ ถือว่าหนักเลยล่ะ น้ำในคลองฮะ สูงขึ้นเรื่อยๆฮะสูงขึ้นเรื่อยๆปีนี้น้ำดีฮะน้ำท่าดี โอ้ไม้ของน้าเล็กก็ไม่ต้องรดแล้วฮะเนี่ย สวยงามเลยทีเดียว โอ้สวัสดีครับพี่น้องฝนตกหนักมากๆเลยฮะที่สัตหีบเราวันนี้ ขณะนี้เวลาประมาณ จะ 11 โมงแล้วนะ เนี่ยตก ช่วงกำลังสายๆเนี่ย ใกล้เที่ยง บรรยากาศแบบนี้โอ้โหน่านอนเหลือเกิน แต่น้าเล็กอยู่ข้างล่างดีกว่าสบายใจฮะ ประหยัดไฟนะ อยู่บรรยากาศแบบนี้ ไปชมธรรมชาติด้วย เนี่ยฮะ เลี้ยงต้นไม้แบบ ให้เทวดาช่วยเลี้ยง น้าเล็กไม่เคยรดน้ำเลยเนี่ยดูเนี่ย ปลูกหน้าฝนก็ดีอย่างนี้แหละฮะนะ นู่นฮะโอ้โห น้ำ ฝนตกแรงฮะแรงมากเลย นี่ต้นกล้วยสองต้นเนี่ยก็เทวดาเลี้ยงฮะนะ เนี่ยเอามาปลูกไว้ตรงนี้ เนี่ยพวงครามแล้วก็ หยกมรกตนะ ไก่ฟ้าพญาลอ กล้วยไม้ นะ สับปะรดสี จันผา นี่ ไม้นาเล็กไม่ต้องรดฮะนะโอ้โหลมมาแรงเลย นี่ฮะ ดูอะไรก็งามไปหมดฮะนะ ทั้งพริกทั้งสมุนไพรนะ ไม้ที่กำลังชำอยู่ก็ชื่นใจฮะชื่นใจ งามหมดแหละ เนี่ยปลูกไม้ปลูกหน้าฝนเนี่ยดีฮะ ดูฮะมองทางไหนก็เขียวชอุ่มไปหมดเลย บอนไซอยู่ตรงนี้ ไม่โดนฝน ดูฮะ มันของเราก็สวยงามนะ ทั้งมัน5 นาทีนะ สาคู เนี่ย สาคูจีนหรือสาคูฝรั่ง ใบสวยงามเลย อันนี้ก็เป็น อัญชันนะแล้วก็ ตำลึง โอ้ผักหลายอย่างฮะเป็นผักเถาเลื้อยก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละนะ สวยงามฮะสวยงามบรรยากาศแบบนี้ดีมากๆ เนี่ยว่านสี่ทิศก็ปลูกไว้ ให้เขาเจริญงอกงามแบบธรรมชาติฮะ อยู่ในป่านี่แหละ พอถึงหน้าแล้งเราค่อย เอาออกมาเนี่ยค่อยถอนหัวมาปลูก อันนี้บ่อปลากัดนะเล็กนะ อันนี้เลี้ยงปลากัดนะ แบบธรรมชาติ โอ้โหฝนตกหนักลงเรื่อยๆฮะ ดูสิฮะดูบนพื้นเนี่ย ความแรงของฝนนะ ไม่ธรรมดาเลย ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันฮะนะสำหรับ คนที่อยู่สัตหีบนะก็นี่แหละฮะ ฝนมาเต็มเต็ม แถวพัทยาน่าจะท่วมฮะถ้าลงขนาดนี้ ก็หวังว่าฝนคงจะตก ทั่วประเทศไทยฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ